โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราจะไปรีวิวหอโหวดร้อยเอ็ดกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้องไปถูพื้นก่อนนะครับผม จะไปทั้งทีก็ยังโดนใช้อีกโอ้โหเซ็งจริงๆครับผม อ่ะถูพื้นเสร็จแล้วครับผม เตรียมตัวพร้อมเดินทางครับ ไปกันครับผม ก่อนอื่นเราต้องไปซ่อมรถก่อนนะครับผมพอดีว่ากระจกหน้าผมพังไฟหน้าผมขาดไฟเลี้ยวผมหลุดนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไฟหน้าขาดครับ อันบางนี้มันเฮ็ดได้บ่บางนี้มันแตกไหม มา มาที่นี่เสียตังค์เยอะเลย
ของมันต้องมีครับของมัน
ครับผม
นี่ก็เป็นยางตัวท็อปจาก ไอ อาร์ ซี นะครับผม แต่มันไม่ใช่ตัวแข่งสนามนะครับ เป็นตัวแบบสำหรับเดินทางนะครับผม ทางร้านเขาแนะนำมา ผมก็จัดไปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาเจอฟู้ดแพนด้านะครับผม ขับคาวาเหมือนกันด้วย ของเขานินจาสี่ร้อยนะครับผม ของผมแค่สามร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรคิดถึงเลย ไม่เจอตั้งนาน เจริญขึ้นเยอะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตบึงพลาญชัยแล้วนะครับผม ก็จะเห็นผู้คนวิ่งมากมายนะครับผม ตกใจหมด ปกติผมก็มาวิ่งที่นี่ประจำนะครับผม หอโหวดตอนกลางคืนโคตรสวย แต่เราจะขึ้นไปดูหอโหวดข้างบนนะครับว่า มันจะมีอะไรนะครับผม ผมก็ยังไม่เคยขึ้นสักครั้งนะครับผม นี่ก็เป็น ครั้งแรกของผมเลยนะครับผมที่ผมจะได้ขึ้นไปหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับในร้อยเอ็ดนี่ก็คือตำรวจนะครับผม น่ากลัวกว่าตำนานผีสางเทวดาอีกนะครับผม ผมบอกเลย ไม่ว่าคุณจะจอดรถอยู่ไหน เขาก็จะตามไปล็อกคุณ ตอนนี้เขากำลังเต้นเพลงนกเจ้าอยู่ ผมก็กลัวติดลิขสิทธิ์ก็ขออนุญาตปิดเสียงกันนะครับ โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นใกล้ๆนะครับผม สวยมากเลยครับ นี่ก็เป็นข้างในนะครับผมชั้นหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่ง แลกบัตรก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นบัตรที่เราจะได้นะครับผมราคาเพียงห้าสิบบาทนะครับ ก็จะมีพนักงานพาเราขึ้นไปดูด้วยนะครับผม เซ็ตผมสักหน่อย พนักงานก็หล่อหน้าตาดีทุกท่านนะครับผมนี่
ครับ
แนะนำทุกอย่างจริงๆครับผม ซ้ายครับผม อื้อหือ ดูวิวข้างบน อารมณ์เหมือนอยู่ตึกในกรุงเทพ อื้อหือ บึงพลาญชัยดูสิครับตอนกลางคืน ส่องยังไงก็ไม่เห็นนะครับผม
ต้องหยอดตังค์เหรอครับ ต้องหยอดตังค์เหรอครับ
ไม่เออปกติคือกล้องนี้จะเป็นกล้องส่องทางไกลนะคะจะแต่ดูได้เฉพาะในตอนกลางวันนะคะ
อ๋อ ตอนไหนครับ ตอนกลางวันอ๋อตอนกลาง
ตอนกลางวันค่ะ ตอนกลางคืนคือจะไม่ค่อยเห็นภาพคือกลัวลูกค้าหยอดเราไม่คุ้มค่ากับเงิน
อ๋อ งั้นขอขอลองขอลองหยอด
อาจจะไม่เห็นนะคะแต่
ครับ ไม่เป็นไรครับ
กลัวไม่คุ้มค่าเงิน
เออมีแลกนะครับ
ไม่มีค่ะกลัวไม่คุ้มค่าเงินนะคะ
โอเคครับ
จึงไม่อยากให้หยอดนะคะ
ครับผม
อืม ไม่หยอดก็ได้ครับผม เรามาเล่นของฟรีกันเถอะ นี่ก็เป็นส่วนศาลากลางนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของบึงพลาญชัยนะครับผมที่เรามาตรงนี้นะครับ อันนี้ส่วนไหนวะ <laughs> โอ้โห
อัน
ชั้นบนเดินขึ้นบันไดเลยค่ะชั้นสกายวอล์กอยู่ที่
สกายวอล์กขึ้นบันไดเหรอครับ โอเคครับ
แค่พูดคำว่าอันเขาก็รู้เลยครับว่าเราต้องการจะสื่ออะไร
ต่อไปเราจะไปดูสกายวอล์ก
เข้ามาก็จะพบกับสวนดอกไม้เลยนะครับผม เลี้ยวซ้ายอีกแล้ว โอ้โห มีขึ้นบันได แต่ก็น่าขึ้นครับผมบันไดตอนนี้ เฉพาะตอนนี้นะครับผม อื้อหือ บันไดแคบไปหน่อยนะครับผม ตอนนี้อาจจะปิดเสียงนะครับผม เพราะว่าทางหอโหวตเขาเปิดพี่ พี่ไผ่พงศธรนะครับผม เปิดเพลงพี่ไผ่พงศธรนะครับผมตอนนี้ ต้องใส่รองเท้าก่อนเดินสกายวอล์กนะครับผม แต่ผมว่าสกายวอล์กมันเล็กไปหน่อยนะครับผม อื้อหือ สูงเหมือนกันนะเนี่ย เสียวหน้าดูเลยนะครับ โอ้โห นี่ตกใจเลยช็อตนี้ <sighs> ดูบึงดีกว่า ดูแต่สาวเดี๋ยวโดนด่า อื้อหือ สูงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าหม่นไปหน่อยนะครับ น่าจะหาแนวมาเซตสักหน่อย มาดูทางลูกกรงนะครับผม ถ้ามันออกไปได้มันคงจะดีน่าดูเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เขาคงปิดอยู่ มาดูชั้นต่อไปครับ ชั้นนี้ห้ามถ่ายรูปนะครับผม เป็นชั้นที่สวยมากจริงๆครับผม อยากให้ทุกคนมาดูครับผม ต่อไปเรากำลังจะลงไปชั้นล่างแล้วนะครับผม ไปสำรวจชั้นล่างกันนะครับ ต้องเดินลงบันไดไปก่อนนะครับผม จากชั้น สามสิบสอง โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ชั้น สามสิบ นะครับผม คุณป้ากำลังถ่ายรูปอยู่เลย ชั้นที่ยี่สิบเก้าแล้วครับผม โอ้โห ผมโล่งใจเลยครับผม มีที่กั้นนะ <laughs> นึกว่าจะให้เดินถึงชั้นหนึ่ง โอ้ นี่ก็เป็นตู้กดน้ำนะครับผม ผมก็เพิ่งเคยใช้นะครับผม ตื่นเต้นมากเลยครับ หาอะไรที่มันน่ากินสักหน่อย ไม่ได้อยากกินหรอกครับ อยากลองกดดู กินนมเปรี้ยวแล้วกัน
ฮัลโหล
เราก็มีสายเข้านะครับผมตอนนี้
ฮัลโหล
กวนใจกูชิบหายกูถ่ายคลิปอยู่เหี้ย หานมไม่เจอครับผมตอนนี้ โอ้ย โอ้โห หานมไม่เจอ เอาเจอแล้วผมตอนนี้ โอ้โห กินนมชมวิว นี่แหละของจริงครับผม นมหลักสิบ วิวหลักล้านครับผม ชั้นนี้เป็นชั้นที่สามนะครับผม เป็นสินค้าของฝากนะครับ อื้อหือ นี่มันไม่ใช่เศษเหล็กแต่มันคือ นวัตกรรมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผมสวยครับผม ตรงนั้นก็เป็นตรงซื้อบัตรนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในบึงกันนะครับผมไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองกันนะครับ มาร้อยเอ็ดก็ต้องมาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับผมแล้วก็ไปวัดบุรพานะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมยังไม่ได้พาไป ก็คือว่ามันค่ำแล้วนะครับผม ไปวัดตอนนี้คงน่ากลัว ก่อนอื่นเราต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ มีไก่ด้วยใครจะมาแก้บน นี่ก็ดอกไม้ชุดละสิบบาทนะครับผม น้ำมันขวดละสิบชุดนี้สามสิบบาทครับ เมื่อขอพรให้คลิปเราปัง แล้วเราก็มา เทน้ำมัน เพื่อให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์นะครับผม จะได้ส่องสว่างนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงนี้เป็นที่ปั่นเป็ดนะครับผม เขาจะให้ปั่นตอนเช้านะครับผม ตอนกลางคืนผมว่าน่าจะให้ปั่นตอนกลางคืนนะดูวิวตอนกลางคืนสิเปิดให้ปั่นตอนกลางคืนคงโรแมนติกมาก นี่เป็นที่สนามบาสนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยชอบนักบาสสักเท่าไหร่มีอดีตด้วยกันเยอะ ดูรถผมเละมากเลยครับ ดูหมวก นี่ก็เป็นผ้าเย็นสิบสองบาทเอามาเช็ดหมวกสักหน่อย <laughs> โอ้โหนี่กูต้องพากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย มาเช็ดสักหน่อยครับผม เออ อาร์ สิบห้า ลืมเอาขาตั้งขึ้น แล้วเราก็มาแวะกินข้าวกันนะครับ
เออขึ้นไปท้ายหอโหวตซื่อๆ มึงเลยจากมุมสูง มึงเลยส่วนจีนี่ไปเนี่ย โอ้ปิดกล่องกัน
เฮ้ย กับข้าวมื้อนี้นะครับผมหมดสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาซื้อของฝากไปง้อคุณแอมหน่อยแล้วกันนะครับผม
อะไรดีครับแบบไหนดี
เอาสันไหลครับ
อันนี้เป็นเนื้อแน่นออกมันๆจ้ะอันพวกนี้จะออกหวานๆเดี๋ยวพี่ลดราคาให้
อันนี้หวานเหรอครับ
หวานครับตัวนี้จะออกหวาน
อันนี้ไม่หวานเหรอ
อันนี้หวานมันครับ แต่ว่าความมันจะเยอะกว่าหวานครับ แต่อร่อยครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะหวาน เพราะว่าตัวนี้จะนิ่มกว่าครับ ตัวนั้นก็จะนิ่ม แต่ไม่ใช่เละนะ ไม่ใช่ปลาร้านะคุณเอ่อคือนิ่มนิ่ม
อื้อหือ เละเป็นขี้เลยครับผม พอดีผมห้อยแฮนด์มานะครับผม แล้วทีนี้มันลมตีผมก็เลยเอาไว้ในเสื้อ เสื้อก็เหม็นทีนี้ โอ้โห เปิดไฟสักหน่อยครับผม เอ๊ะ วันนี้แม่บ้านก็ไม่อยู่นะครับผม เขาไปติวนะครับผม แต่เขาชอบแบบชอบแอบอะครับ ผม ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าเขาไปไหนนะครับ ผมก็เลยเช็คดูนะครับ พอดีเขาเป็นคนชอบแอบ ไม่เจอ ไม่เจอครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้ ใครหอมก็หอมครับ แต่ผมไม่เคยคิดว่ามันหอมสักทีนะครับผม แต่ก็ไม่ได้แบบเหม็นจนอี เอาไว้ให้เขาหน่อยแล้วกัน มาถึงแล้ว โอ้โห จมูกดีมาก
ว้าว เขากินบ่
จมูกมึงดีมากเลย เอาทุเรียนไปให้เขาดูแล้วกันว่าเขาจะหายโกรธเราหรือเปล่านะครับผม
มาแล้ว
โอ้โห
ว่าใส่แมส
เละหมดแล้ว
กลัวแล้วกูได้กินทุเรียนกูได้กิน
อยากจะถีบเอาจริงๆครับผม ถ่ายรูป โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า